สวัสดีค่ะ สาวหนองบัวแดงพาเที่ยว จะพามาดูสูตรไก่แซ่บแล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวเรือลูกชิ้นโกเฮิร์บนะคะ ที่ดังที่สุดในอำเภอหนองบัวแดงนะคะ ตามเข้าไปดูวิธีทำเลยนะคะ
ดูได้เขาก็ไม่รู้หรอก
ที่อร่อยที่สุดใน
การตีโกงของเรา
อำเภอหนองบัวแดง มาเจอกับแม่ค้าแสนสวยค่ะ น้องไอซ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ Miss Universe ค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> ค่ะ น้องไอซ์จะมาทำอะไรคะวันนี้
อ๋อมียำไก่แซ่บค่ะ แล้วก็มียำลุยสวน ตอนนี้เรามีแค่2เมนู เพราะว่าเพิ่งจะเปิดกิจการได้ไม่นาน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก็ตอนนี้ก็หัวหมุนค่ะ มี2เมนูหัวหมุนเลย <laughs> ทำไม่ทัน
<laughs> ค่ะ
ค่ะนี่ก็ไก่นะคะขอดูได้ไหมคะ
นี่ครับแม่ค้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่า
แม่ค้า
แล้วก็การยำ นะคะ แล้วแต่ว่าลูกค้าจะชอบรสไหน เราจัดให้แต่ว่าตามสูตรเราก็จะประมาณนี้ค่ะ มีน้ำเชื่อมนะคะ ก็มีกาแฟนะคะ อันนี้
พูดแรงๆหน่อย
นี่
มาอยู่ฝั่งนี้ มาอยู่ฝั่งนี้
ไม่ไป <laughs> มะนาวค่ะมะนาว
ไม่เห็นเลยอะ
ช้อนชามะนาว เราจะไม่ใส่ผงชูรสนะคะ เพราะว่าสุขภาพลูกค้า ค่ะบด
ใครจะมาร้านนี้นะครับ ให้เตรียมผงชูรสมาจากบ้านนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าแม่ค้าไม่กินผงชูรสนะครับ
<laughs> กินคลีนด้วย
พูดแย่ๆกันไปครับ
เพื่อสุขภาพ
ใช่ ช่วงนี้เราต้องแข็งแรงกันไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ นะปู แล้วก็หอมแดง ส่วนแล้วก็เราก็จะมาหั่นไก่ อันไหนดีเอ่ย อันกรอบกรอบทุกอันเลย กรอบมาก นะคะโอ้ร้อนมากค่ะร้อน
ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอคนละ1แชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่ค้าคนสวย
ขอบคุณ
ร้านอะไรนะ
ร้านสบายดีค่ะ
ร้านสบายดีใครไม่สบายนะพี่น้องมาร้านนี้สบายดีทุกคน
สบายค่ะเพราะว่าบริการเองหมด <laughs> บริการเองเลย
<laughs>
ค่ะ
ใครไม่สบายเจ็บ ป่วยมาเลยครับจะได้สบายนะครับ
สบายแน่
เดี๋ยวผมให้เบอร์ไว้ใต้ลิงก์นะครับ สั่งได้เนาะ
ค่ะสั่งได้ค่ะส่งด้วย ส่งฟรีเฉพาะในตลาดนะคะ อ่า
หน้าตา
เขาเรียกว่าข้าวยำไก่แซ่บนะคะเดี๋ยวดูการจัดจานนิดนึง จาน
น่าอร่อย
จาน จาน ชุบ ทัพพี
น้าเป็นคนชิมนะ เดี๋ยว หน้านั่งอย่างครับหน้าเป็นคนชิมอย่างเดียว เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวให้แม่ค้าไปเสิร์ฟ
อุ๊ย
<laughs>
เดี๋ยววิธีการจับนะครับ
แล้วก็ตัวคีบของเราอยู่ไหนเอ่ย ไม่มีตัวคีบเราจะใช้ส้อมจิ้ม นี่นะคะชุบ ตามท้องเรื่องค่ะสวยงาม เสร็จแล้วค่ะ
เขาเรียกเมนูอะไรนะ
ข้าวยำไก่แซ่บค่ะ
ข้าวยำไก่แซ่บนะครับ
พร้อมเสิร์ฟค่ะ
จั บได้สวยจัดประหลัดบอกประหลัดลาออกต้องบอกว่าสวยจัดนะครับ เนี่ยพร้อมเสิร์ฟครับ
ยาย ช้อนส้อมช้อนให้
<laughs> อ้าวทีนี้ มาดูคนชิมนะคะ
การกินอาหารให้อร่อย มันก็ต้อง คำใหญ่ๆนะคะ
โอ้โห
<laughs>
อันนี้สูตรเฉพาะตัวเลยค่ะ
อืม
คำนี้
นี่นะคะ
อืม
กรอบมากค่ะ
อืม
กรอบยังข้างบ้านเลยไหม
นี่
นี่นะคะ
อ
แซ่บแซ่บื
ม
เรียกพ่อใหญ่อะไรนะพ่อใหญ่วีพ่อใหญ่วี
อืม
เรียกแกหน่อย
พ่อใหญ่วีมากินแข่งกันไหม
จำไปวิไม่อยากกินเบอร์เอิญแล้วหรอก
<laughs>
เสียใจเลยพ่อใหญ่วีเจ้าไม่ได้มากินแล้วงานนี้
โอ้ยมีคนสั่งออเดอร์ แล้ว ใช่มีคนโทรมา
นี่นะคะ
อืม รสชาติพอดีเลยเหรอคะ
อืม
ไม่ต้องได้ปรุงอะไรอีกเลย อืม น้องไอซ์มาฝากร้านหน่อยแล้ว
ไอ้มาแล้ว
ฝากร้านหน่อยคนสวย
ฝากร้านด้วยนะคะร้านตั้งร้านอยู่ตรงข้ามกับร้านทรายหมูกระทะเลยค่ะอยู่หนองบัวแดงนะคะจังหวัดชัยภูมิค่ะ
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เอาเลย
<laughs>
นี่นะครับเมนูอาหารของร้านนะครับ สั่งได้นะครับนี่ครับเมนูอาหารของร้านนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีก ประเด็นหนึ่งก็คือว่าแม่ค้าคนนี้ จะสวยเหมือนทำอาหาร ให้ลูกค้าเปล่าเดี๋ยวผมพาไปดูพร้อมนะพี่น้องพร้อมแล้วไป
เขิน เอ
นี่ครับแม่ค้านะครับ
ค่ะ
ฝากแล้ว
ฝากร้านด้วยนะคะร้านอยู่ตรงข้ามร้านทรายหมูกระทะค่ะ ที่นี่ก็จะตั้งอยู่ที่หนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิค่ะเพิ่งเปิดร้านได้ไม่นานก็อุดหนุนกันด้วยนะคะพร้อมบริการค่ะแล้วก็ทำด้วยใจค่ะ
แล้วลูกค้าสั่งให้เราส่งด้วยไหม
ส่งได้ค่ะส่งเฉพาะในตลาดนะคะส่งฟรีเพราะว่าถ้าส่งไกลนั้นไม่รู้จักบ้านเขาค่ะเดี๋ยวกับข้าวเย็นหมดก็เลยหาไม่เจอ
แล้วรายการอาหารนี่เป็นยังไงบ้างหรือว่าแล้วแต่ลูกค้าสั่งใช่ไหม
ตอนนี้เราจะมีแค่ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ข้าวยำไก่แซ่บแล้วก็ข้าวยำลุยสวนนะคะเพราะว่ายังไม่ได้เพิ่มเมนูใหม่เข้ามาเพราะว่าเพิ่งจะเปิดร้านได้ไม่นาน
ร้
เดี๋ยวเราจะเพิ่มมาเรื่อยๆค่ะสักหน่อย
านเราเปิดมาได้กี่เดือนแล้ว
เปิดได้แค่1 เดือน2 เดือนค่ะเพราะว่ามาอยู่ไทยระหว่างแบบว่าพักตัวค่ะก็เลย
แต่ก่อนอยู่ต่างประเทศเนาะ
เปิด อยู่สวีเดนค่ะ
สวีเดนนะ
ค่ะ
ฝากถึง FC อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับถ้ามา จังหวัดชัยภูมิอย่าลืมร้านสบายดีนมสดนะครับ
มีภาษาอังกฤษด้วย
ใช่ค่ะ
ร้านนี้บริการตัวเองเฉพาะน้ำดื่มเนาะ
แล้วแต่ลูกค้าถ้าแม่ค้าว่างก็จะบริการให้ทุกอย่างอยู่ค่ะ <laughs> ค่ะ
โอเค ร้านก็โอเค
<laughs> ค่ะ
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe
ขอบคุณมากค่ะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
นะครับคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊าย
ค่ะ บ๊าย
บ๊ายบ
บาย
บายขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ายค่ะ